สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่แยกเฉลิมบุรีนะคะ อยู่ที่ถนนเยาวราชค่ะ เรามาที่งานเทศกาลกินเจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเขานะคะ ถ้าเราเดินตรงไปเราก็จะเป็นถนนเยาวราชนะคะ หรือว่าบางคนถ้าจะมาลงที่หัวลำโพงก็เดินตรงมาที่วัดไตรมิตรนะคะ แล้วก็เดินตรงไปที่ถนนเยาวราชได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูบรรยากาศด้านในของงานกินเจเขานะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะทุกคน มาร้านแรกนะคะ เราก็มาเจอร้านซาลาเปาค่ะ เขาก็จะมีหลายไส้นะคะ เขาก็จะเขียนบอกทั้งราคาแล้วก็ไส้ต่างๆนะคะ ก็น่าทานมากๆเลยนะคะ ร้านถัดไปนะคะ ก็จะเป็นร้านน้ำค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านทอดมันเจนะคะ เขาก็จะมีทั้งเห็ดเข็มทองแล้วก็เห็ดหอมนะคะ เขาก็มีราคาตามป้ายนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน บรรยากาศผู้คนนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านผลไม้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นร้านขนมนะคะ นี่ค่ะ ขนมชุดละสี่สิบบาทนะคะทุกคน คนเยอะนะคะ เราต้องค่อยๆเดินค่ะ อันนี้ขนมชุดละสี่สิบบาทนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ ขนมตะโก้นะคะ ขนมตะโก้แม่พิมพ์จากตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะคะ เขาก็จะมีหลายสีมากๆเลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ สีสันสดใสเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมนะคะ ขนมหวานค่ะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นพวกของทอดนะคะ ก็จะเป็นพวกเห็ดทอดต่างๆนะคะ ร้านถัดไปนะคะ ก็จะเป็นร้านขนมข้าวแต่นนะคะ ทุกคน ถุงละสี่สิบบาทค่ะ สามถุงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแคปเห็ดนะคะ ก็จะเป็นข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ เขาขายอยู่ที่ชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มาร้านนี้กันต่อค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ เขาก็จะมีไอติมกะทิสดขายด้วยนะคะ เขาขายอยู่ที่สามอย่างสามสิบห้าบาทนะคะ เขาก็จะมีข้าวด้วยนะคะ ก็มีมันม่วง มีเผือก มีกล้วยนะคะ ของกินเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ของกินเยอะแยะเลยค่ะ มีแต่น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านทาโกยากินะคะ ถัดไปก็จะเป็นร้านหอยจ้อค่ะทุกคน หอยจ้อเขาจะเป็นหอยจ้อแบบเจนะคะ กุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายก็จะมีไส้เผือกผักมันม่วงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นก็จะมีลูกชิ้นสาหร่าย ลูกชิ้นเห็ดหอม ลูกชิ้นปลานะคะ ถัดไปก็จะเป็นร้านน้ำค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านไอศครีมนะคะ ร้านไอศครีมก็จะมีหลากหลายรสชาติเลยค่ะ เขาก็จะขายอยู่ที่หนึ่งสกู๊ป สี่สิบเก้า บาท สองสกู๊ป เจ็ดสิบเก้า สามสกู๊ป หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้นนะคะทุกคน มีรสชาติหลายอย่างให้เราเลือกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูร้านนี้กันค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านปาท่องโก๋นะคะ เขาก็จะทอดสดๆเลยนะคะ ปั้นสดๆ ทอดสดๆให้เราตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะทุกคน เขาขายเพียงชุดละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเกี๊ยวซ่านะคะทุกคน เขาก็จะมีทั้งแบบทอดแล้วก็แบบไม่ทอดนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกสองแบบนะคะ ร้านถัดไปเป็นร้านขนมค่ะ อยู่ที่ชุดละสี่สิบบาทนะคะ ด้านหน้าของเรานี่ก็คือข้าวอบเผือกนะคะทุกคน ถ้าเราซื้อเราก็จะได้เป็นหม้อแบบนี้เลยนะคะ ถัดไปเป็นร้านของทอดนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านขนมนะคะ เขาก็จะมีขนมแบบต่างๆให้เราได้เลือกนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน ร้านด้านหน้าของเรานี่ก็จะเป็นร้านผัดหมี่นะคะ เขาจะมีผัดหมี่แบบต่างๆนะคะ เขาก็ผัดกันสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อผัดหมี่แล้วนะคะ ก็ไปสามารถไปนั่งทานด้านหลังได้นะคะ เขามีผัดกระเฉดด้วยนะคะทุกคน นี่นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ร้านถัดไปเป็นร้านน้ำนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ โหทุกคนร้านนี้สวยมากๆเลยนะคะ สีสันขนมของเขาสีสวยมากๆเลยค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นของทอดนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าของกินเขามีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ มีให้เราเลือกได้เลยนะคะ เขาก็จะมีเป็นพวกน้ำพริก เป็นพวกแบบ ข้าวเกรียบนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ เข้ามาในงานก็มาเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าของกินเขาเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราจะเดินดูทางด้านนี้นะคะ คนเขาก็กำลังมาหาซื้อของกินกันเยอะแยะเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นพวกน้ำนะคะ ก็จะมีมะพร้าวนะคะ แล้วก็รวมมิตร แล้วก็สิงคโปร์นะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านข้าวแกงนะคะทุกคน ถัดไปเป็นร้านผัดหมี่นะคะ อยู่ที่ราคาหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ทางนี้ก็เป็นร้านขนมถั่วนะคะ ขนมถั่วตัดนะคะ ขนมถั่วตุ๊บตับค่ะ เขาก็กำลังทำให้เราดูสดๆกันเลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังใส่น้ำตาลนะคะทุกคน หลังจากนั้นเขาก็จะใส่ถั่วนะคะ ตอนนี้เขากำลังเคี่ยวอยู่ค่ะ หลังจากที่เขาเคี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เขาก็จะไปเทใส่ถาดนะคะ นี่นะคะทุกคน หลายคนคงแปลกใจว่าทำไมเขาถึงเรียกขนมถั่วตุ๊บตับนะคะ และนี่ก็คือ สาเหตุที่เขาเรียกขนมถั่วตุ๊บตับกันนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศสดๆเลยนะคะ ด้านหน้าของเราก็จะเป็นแผนกตัดนะคะ แล้วก็เป็นแผนกขายนะคะทุกคน เขาขายดีมากๆเลยนะคะ ดูคิวลูกค้ายาวมากๆเลยค่ะ ร้านด้านหน้าของเรานี่ก็จะเป็นร้านขนมนะคะ ทุกคนก็จะมีราคาตั้งแต่ สิบ บาท สิบห้า บาทนะคะ ราคาตามป้ายเลยนะคะ เขาจะติดป้ายบอกราคาต่างๆตามแต่ละชนิดของขนมนะคะ นี่ค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านเต้าหู้ทอดนะคะ ร้านนี้จะเป็นร้านขนมจากนะคะ ข้าวหลามค่ะ ถัดไปก็จะเป็นร้านน้ำนะคะ ร้านด้านหน้าของเรานี่จะเป็นร้านกุ้ยช่ายนะคะทุกคน ถัดไปก็เป็นร้านขนมจีนน้ำยาเจค่ะ ร้านด้านหน้าของเราจะเป็นร้านขนมนะคะ ทุกคน เราก็เดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปแล้วสนใจที่อยากจะมาก็มาได้นะคะ งานเขาจะเริ่มมีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบหก นี้เท่านั้นนะคะ เป็นช่วงเทศกาลกินเจนะคะ เขาก็จะมีร้านขายของเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่ถนนเยาวราชนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ เราพบกันคลิปต่อไปนะคะ